เป็นไรบอย คือสิหวานคักว่ะ
ส้ม
ใช่บอกโมมาฝากแล้วมานั่งกินอยู่บ้วยบ้วยอยู่เปรียบพี่น้องเอ้ย
มะม่วงมันส้ม
ว้าย
จำแจ่ว
ปลากินหมกโมกับแจ่มึง
มันส้ม
ก็ละว่าหวาน มันกินหมกโมกับแจ่วมาเบิ่งพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
เออ เคยเห็นบ่คะ กินหมกโมกับแจ่วนะคะ มันมาเฮ็ดไปทั่วเนาะบอย
แต่มันก็ยังทานกินกับแก้ว
บ่ได้เห็นหลายวันเลยสิว่าคิดฮอด ยิ้มหล่อๆให้เบิ่งดู
คิดฮอดคือกัน
<laughs> โอ้ยมักคักเนาะเสื้อนี่ลืมเบิ่งอาจจะนี่ใส่อีกเลยพี่น้องเอ้ย ถึกใจแฮงเนาะ
ยามหนาวก็เลยใส่เสื้อแขนยาว
ยามหนาวบ่มีเสื้อกันหนาวใส่ว่ะ บักหน้าใหญ่มึงบ่กินบ่หน้าใหญ่ มึงเฮ็ดหยัง โอ้ยหนาวเด้ เฮาก็อาบน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยหนาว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  เดี๋ยวสิหาว่าฉันตั๋วนะคะฉันใส่ชุดนอนเรียบร้อยแล้วนะคะ สิว่าฉันตั๋วบ่ได้อาบน้ำบ่ โอ้ย เปิดน้ำใหม่ๆมันก็บ่ค่อยหนาวปานใด มาเลยได้สำรับปรับปีกมาอีกเลยได้อันนี้นะ
ยังเป็นโพดน้ำบ่ได้ดอก เด็กๆ
น้องบอยก็อาบ โอ้โห จะออดแต่มันบ่หนาว
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่เช้า
เคยแต่ก็เคยแล้วกูนี่หนาวเว้ย
แต่เช้ามันเป็นสั้น
น้ำมื้อเช้ามันก็อาบ
อาบไปเถอะ
เฮ้ย พ่อใหญ่เราออกมากินพี่บ่ะ มากินพี่บ่ะ พ่อใหญ่กินพี่แล้วก็ได้
ไปแล้วกินกับพี่หมูนั่น
เอามาให้พ่อใหญ่นะ
นี่หมูนี่มันมีแนวเฮ็ดให้กินเลย
ไปเอามักโมมาผ่าให้พ่อใหญ่นำแน่นะ กินเบิดบ่น่ะ อันน่ะกินน่ะ
เออ โอ้ย
เบิ่งมันจ้ำเกลือพ่อใหญ่ มันเฮ็ดไปทั่วเบิ่งนั่นน่ะ ตกขี้บ้า แล้วก็ว่าแล้ว
เอาละ จำนะ แซ่บเลย เดี๋ยวมันจำแห้งแซ่บเนาะใหญ่ พ่อใหญ่
โอ้ย ไผเคยบ่
น้ำก็ตกไปตั้งลูก
เออ เออ
กับสวนเลยเนี่ย เออ พาน้องมา
ปลาน้ำมวยเป็นไงอยู่ โอ้ย มะกอกสุกแล้วบ่นี่นะ โอ้ย บ่ทันสุกคักปานใด โอ้ย กินก้อยกุ้งเด้เนาะ มะกอก มื้ออื่นวันเสาร์ได คันมีก็ซื้อมาก้อยกินแน่นะ
แมนู
ซื้อกุ้งมาก้อยกินแน่อยากกินก้อยกุ้งแล้ว โอ้ยแบบกระตุกกันด้วยพี่น้องเอ้ยว่าแล้วกะ นั่งอยู่ มื้อนี้บ่มีไผกินบ่สู
อ๋อ
เขากินเพอไปแล้วว่าซะ
โอเคยัว อีพอมาแหละมีเก่าไก่พกกระสุ่มไม่ได้อยู่
เออหาผู้ไป
มันก็ไปได้
ไอ้หยัง
พกกระสุ่มไก่
ไป
ปี
อ้าวของกินพ่อใหญ่ก็ได้ ปิ้งหมู
กับแจ่วมะกอก
เฮ้ยนี่แหละพ่อใหญ่
แซ่บบ่
อู้ท่านจิ้มซ้ำจิ้มลงอีก
เปิดกล้องอยู่บ่จับ เปิดกล้องด้วย
เปิด
จิ้มเบิ้งแม่จะจิ้มเบิ้ง จิ้มเบิ้งเปิดโลกใหม่
เยี่ยมมึงด้วย
จิ้มพิจารณาเออน่ะพ่อใหญ่ยังว่าแซ่บ จิ้มแจ่วแล้วน่ะ
เป็นบ้านทั้งบอกผู้ก่อนบอกผู้ก่อน
สวัสดีแล้วพี่น้อง เป็นบ้าน้ำรองบ่อยกินมังโม่จ้ำแจ่ว
เดี๋ยวไปนึง
ไปมั้ง
มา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 บัดดิ
กินกิน
มาเด้อมาเด้อ
บ่อยากจ้ำ กินบางคำนี่
โอ้ย
กินเลย
บ่บ่อย ไม่มีใครกินข้าวแรงบ่มี
กินน้องยังเขา
พ่อมึงดิสะพ่อมึงกินแล้ว
เดี๋ยว
พอไปเมี่ยงไก่ มาไปเฮ็ดงานต้องแล่นใส่ไก่คนมาไก่
เนี่ยท้อง
โอ้ย มันอยู่นี่ นินทามันว่าสัญญาณง้อๆมา
พอไม่ได้กินข้าวป่ะ
มาเด้อมาเด้อ
มันไม่มีกินข้าว ยังไม่ได้ชุดไหมหรือได้ไหน ไปอะไรอีกอะ มันเป็นไง
ยังไม่ได้กินข้าวไหม้อยู่ ข้าวซีมันท่านเบิด
ชี้ได้
ไปซีละ
สีแล้วยังบ่ได้กินดอกนี่มันทำห้องไว้ซื่อๆกินมันเบิดไปแหละข้าวเก่าอ่ะ
โอ้ย เอาไปที่ง่วงกินแล้วก็ทำเปลือกเออ วิ่งเข้าไปเลยจ้ะ
ไม่ว่าพ่อให้ไปเมียนใกล้เห็นพ่อมากะแล่นแล้วเหรอ
ทำไมพูดพระไว้บ่
มันหวานอ่ะ
กินบักโมจำเกลือเนาะ
น้ำแจ่วพริกเกลือ อะไรเนี่ย
ก็แซ่บดีอยู่ตัวหล่าบอกพ่อใหญ่ว่า <laughs> พ่อใหญ่ก็เป็นบ้าน้ำนองบ่อยแซ่บดีอยู่ตัวหล่าว่ะ
กินน้ำกันเบิดเลย
ธรรมดากับแค่ เดี๋ยวโลกใหม่
โอ้ บ่นะแม่บ่อยากกั้มลูกเอ้ยอย่าเฮ็ดจังซั่น โอ้ย จ้างเป็นลูกข่อยพี่น้องเอ้ย
เสี่ยวมัน เสี่ยวมัน
นะครับ แซ่บ
ได้บอกกับลูกแล้วคือเสี่ยวกันนะ
ไม่เฮีย
เอ้ยลูกก็คือ
เป็นเพื่อนกันกับลูก
ก็โมงละ คักว่ะ
น่ะ
คักเลย ให้ยังก็คักเลย
มาแล้ว
เป็นสูตรน้องบอย หมูก็พอ จริงเหรอ
กินแซ่บก็ได้ หนาวเว้ยกินย่างก็จนประจักแซ่บ
เจ็บท้องดิ ยัง
แต่เดี๋ยวว่าชิแตกนะ
มีแต่ขางนี่แต่
มันวิ่งทำตัวเป้าแตก ไปตัวแล้วก็แตกตัวแล้ว
เป่าแตกข้างนั่งโล่งโลดเลยบ่แบบบ่ดึงขึ้นก่อนจังนั่งนั่งข้างโลด
เอาอย่างนี้ก็ขับพานเนาะ
ถ้าสิกินยังแต่ละมื้อแต่ละเว้น กินบ่โชคเล็กมื้ออื่น
มันกินได้แล้ว
ซอยจุอยู่ไง
กินซอยจุบ่ สิไปตลาดมื้อเช้า ซื้อเนื้อมาเฮ็ดซอยจุให้พ่อใหญ่มักแต่แท้
เว้ยเนาะ เริ่มนะเลยลมแห้งๆเหมือนเนาะ เช้านี่แห้งอะไรแล้วนี่วนวนวน
นะครับ
อย่าหยอกมันอย่าหยอกมันลูก
เป็นสร้างขึ้นยังไง
มันดื้อนะ บักมีมันดื้ออะไรเดียวเนี่ย
สมน้ำหนักได้เพิ่มวัน
หยอกมันหยอกหยอก
เล่นผู้โอ้โหน้ำเพื่อนคนนี้
ถ้าบ่หยอกมันก็บ่หยอกหรอก
โดนตีบอก
ไอ้คือเล็กน้อยนะมันก็ละ
อืม อืมแรง
นั่งเบิ่งหน้าเฮากันเฮาไปหยอกมันก็เบิ่งนั่นแหละ มันจะหยอกกูคันได้หยอกกูละก็มา
มันก็พอดีหวานอยู่มันก็ แต่มันบ่แดงออกจืดๆ
แซ่บอยู่เลย เบิดหรือว่ากินเบิดป่ะ อ๋อ
เป็นหยังขายของให้น้องหน่อยลูก ขายขนมไม่รู้นะเออให้น้องเลย
ปกติก็ได้หมูใหม่ปะ
ได้ไผมานำลิ ได้ไผ หมู
หมูมาจะใช้
ลูกลุงมินบ่
เออคือบักตาเนาะพ่อ
คืออยู่นะ คืออยู่คือพ่ออยู่
พ่อคือบักตา เขามาหอดกันไปเลยเนาะ น้ำอื่นบ่เข้ากัน
มือ
มื้ออื่นมากันเตรียมของกัน
มือเน่า มือผูกแขน
ปลูกใครไม่เอาซื้อ
หวานจะไปเด็กอะไร
กับร้านสาว ร้านแบบ ลูกป้าลูกลุง
กินมะม่วงให้กับไอ้แล้วกันนี่นะ
แต่งงานใหม่เนี่ย
แม่เขาเลย แม่มาเขาพนังเด้อ โอ้ยมาเขา
โอ้ยหนาวเลย
น้ำกระเลือกกระเลือก
น้อง
ไม่ไหวแล้ว ไอ้ปุ้ยมันไปยังไม่กินแล้วปะเขา ข้ามน้ำใส่อยู่นะ
จะมันไปเนี่ยก็มันหลัก
มีมันอยู่จ้องน่ะจ้องอะไรไม่เอ้ย โอ้โหผมไม่เคยมองมอง
ไม่โม้เหรอ
แต่น้ำมัน
หมูสวยไม่มันไป
หนาวดิ แม่เขาเลยเด้อแม่บอกไว้แล้วใจสิขาดหนาวแห้งหลายได้ ตั้งหนาวแล้วก็จนเจ
แล้ว กินข้าวดีกว่า ให้กินข้าวให้แล้ว พอ มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย งามดิ อิ่มแล้วปะดิ พี่น้องคะ คลิปนี้ก็จะฝากไว้ส่ำนี้เลยเด้อค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะคะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาเด้อค่ะเด้อ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ